สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ของการทดลองนั่งทำสมาธิติดต่อกัน 100 วันนะครับ ก็จะนั่งให้ได้ 10 นาทีทุกๆวันนะครับ ก็ในขณะที่เริ่มนั่งของวันนี้ก็กำหนดลมหายใจได้ดีนะครับ คือสามารถจับลมหายใจได้นะครับ พอหลังจากนั้นก็มีความคิดเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ก็พยายามดึงจิตกลับมารับรู้ลมหายใจนะครับ แต่ว่าในช่วงกลางแล้วก็ท้ายๆของการนั่งสมาธิก็มีความคิดเกิดขึ้นเยอะนะครับ บางทีความคิดเกิดขึ้นเรื่องเดียวนะครับ แต่ว่าเราก็คิดเรื่องนั้นนะครับ ต่อเนื่องนานนะครับ กว่าจะรู้ก็นานนะครับ กว่าจะดึงจิตกลับมารับรู้ลมหายใจต่อนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็จับลมหายใจได้เฉพาะในช่วงแรกเริ่มนะครับ หลังจากนั้นก็อยู่กับความคิดนะ ก็คือจิตไปรับรู้ความคิดนะครับ แทนที่จะกำหนดลมหายใจแล้วก็รับรู้ลมหายใจนะครับ